วันที่ 5 มีนาคม 2565 หากประสบความสำเร็จแล้ว ต้องมองเห็นว่า ความหมายของความสำเร็จ อยู่ที่ได้พิสูจน์ว่า กฎที่เราปฏิบัติตาม คือสิ่งที่ถูกต้อง นี่คือการพิสูจน์จริง หากล้มเหลว ก็ต้องมองเห็นว่า ความหมายของความล้มเหลว อยู่ที่ให้เราสำรวจภายในใจตน ว่ายังมีการยอมรับ และความเข้าใจ ที่ไม่สอดคล้องกับกฎอยู่อีกหรือไม่ ขอเพียงได้ชำระล้างรูปแบบการคิดแบบนี้ออกไป ครั้งต่อไป เราจะประสบความสำเร็จได้ นี่คือการฝึกปฏิบัติจริง ท่ามกลางการปรับปรุงแก้ไข และพิสูจน์อยู่ตลอด คนเราจะเดินไปสู่ความสมบูรณ์ คำอำนวยพรอรุณสวัสดิ์ จากอาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 50 และคำอำนวยพร ในเดือนแห่งการท้าทาย เปิดรับเดือนแห่งการท้าทายอย่างเต็มที่ การฝึกปฏิบัติ มิใช่เรื่องปาฏิหาริย์ มิใช่การแสวงหาวัตถุภายนอก ในแนวราบ แต่เป็นการยกระดับจิตภายใน ในแนวตั้ง สภาวะที่สอดคล้องกับเต๋า มิได้หล่นลงมาจากฟากฟ้า แต่ต้องใช้การสั่งสมคุณธรรมมากๆ เพื่อก่อเป็นบันได เดินขึ้นไปทีละขั้น เมื่อทักษะถึงระดับที่เหมาะสม การเผาผลาญพลังงานภายในชั้นสมอง จะหายไป ความคิด คำพูด และการกระทำของเรา จะอยู่ท่ามกลางเต๋าแล้ว การบรรลุเต๋า มิใช่การได้รับอะไร แต่เป็นการหลอมรวมตนเอง เข้ากับเต๋า นี่คือการยกระดับตนเอง หรือเรียกว่าการสลายตัวตน หากต้องการรู้ว่าตนอยู่ในสภาวะใด ขอให้ดูแวดวงเพื่อนรอบตัวของตน การดำเนินชีวิต คือการแสดงออกภายนอกของจิตภายใน หากรอบตัว มีแต่คนที่ยอดเยี่ยม เข้าใจเต๋า เราเองก็ย่อมเป็นเช่นเดียวกัน เราเป็นผู้ดึงดูดทุกสิ่งเข้ามา ผู้ที่คบคนดี เป็นผู้มีคุณธรรม ผู้มีจิตใจดีงาม ครอบครัวจะสงบสุข ผู้ทำความดี ลูกหลานจะเจริญรุ่งเรือง ชีวิตคนเราไม่จำเป็นต้องไปจัดการกับผู้อื่น ขอเพียงชำระล้างตนเอง ปฏิบัติตามกฎ จะสามารถสร้างเส้นทางที่ถูกต้อง เป็นของตนเองได้ หากปราศจากคุณสมบัติ ของความยิ่งใหญ่ จะไม่มีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ความซื่อตรงคือภาพลักษณ์ของคนเรา ความเด็ดเดี่ยวและแข็งแกร่ง คือกระดูกสันหลัง จิตใจที่มุมานะบากบั่น คือความหวัง และความกล้าหาญคือพลังของคนเรา ขอเพียงมีคุณสมบัติเก็บไว้ในใจ ชีวิตย่อมจะยืนอยู่ได้มั่นคง ความขยันหมั่นเพียร คือพื้นฐานของการก่อร่างสร้างตัว ความมุมานะ คือพื้นฐานของการสร้างธุรกิจ ความประหยัดมัธยัสถ์ คือพื้นฐานของการสร้างครอบครัว ความซื่อสัตย์สุจริต คือพื้นฐานของการสร้างคุณธรรม ชั่วชีวิตนี้ของคนเรา มาเพื่อแสวงหาความสุขสันต์และสัมผัสกับความผาสุก นี่คือความหมายของชีวิต เรื่องที่มีความสุขที่สุดในโลก คือการเจริญเติบโตด้วยตนเอง เรื่องที่ผาสุกที่สุดในโลก คือมีคนร่วมเจริญเติบโต ไปพร้อมกับเรามากยิ่งขึ้น การเสพสุขเช่นนี้ วัตถุ ชื่อเสียง และผลประโยชน์ ไม่อาจให้เราได้ มันเป็นความปิติ ที่ผุดขึ้นจากส่วนลึกของจิตใจ เรื่องที่ฉันมีความผาสุกที่สุด คือการสนทนาเรื่องเต๋า เข้าใจเต๋า และฝึกฝนคุณธรรมทุกวัน สิ่งเหล่านี้ทำให้ชีวิตของฉัน เปี่ยมด้วยความงามสง่า น่าเกรงขาม สงบ และมีความสุข บัดนี้ฉันเตรียมพร้อมแล้ว ฉันขอเปิดรับ เดือนแห่งการท้าทายอย่างเต็มที่ ฉันสัมผัสได้ถึงกายใจรวมเป็นหนึ่ง และฟ้าคนรวมเป็นหนึ่ง ชีวิตของฉันคือพรอันประเสริฐที่ฟ้าประทานมาให้ ฉันได้สัมผัสด้วยตนเอง ถึงความอุดมสมบูรณ์ ปีติสุข และความรักฉันพี่ฉันน้อง ที่เหนือธรรมดา ฉันคือความมหัศจรรย์อันล้ำเลิศในบรรดาความมหัศจรรย์ในธรรมชาติ ฉันจะแสดงให้เห็นพลังรัก และพลังสร้างสรรค์ อันไร้ขีดจำกัดของตน ฉันจะทำให้ชีวิตเป็นแนวทัศนียภาพ อันสวยสดงดงาม ที่สรรสร้างความปรองดองให้กายใจ ครอบครัว ธุรกิจการงาน และสังคม ฉันคู่ควรได้รับการอำนวยพร จากบรรพบุรุษและบุพการี ฉันคู่ควรได้รับคำอำนวยพร จากสวรรค์ที่บันดาลให้ฉัน ทางด้านสุขภาพ ธุรกิจการงาน การศึกษา และความสัมพันธ์ ฉันคู่ควรได้เสพสุข กับความมั่งคั่ง ความสงบสุข อันเป็นสิ่งดีงามทั้งหลายในโลก จงถ่ายทอดความรักไปทั่ว ขอขอบคุณ อาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ วันที่ 5 มีนาคม 2565 เผยแพร่วันที่ 1489